การประเมินบทความในระบบ ThaiJO สองจุดศูนย์ เมื่อทางวารสารเชิญท่านผ่านระบบแล้ว ท่านจะได้รับอีเมล เรียนเชิญเป็นผู้ทรงคุณวุฒิพิจารณาบทความดังภาพ ให้ท่านคลิกเพื่อเปิดอีเมล จะพบกับลิงก์ที่จะใช้ในการประเมินบทความให้ท่านทำการคลิกที่ลิงก์หนึ่งครั้งจากนั้น จะเข้าสู่ขั้นตอนการประเมินบทความ โดยหน้านี้จะเป็นรายละเอียดเบื้องต้นของบทความหากท่าน รับพิจารณาบทความให้คลิกที่ปุ่ม Accept Review ระบบจะนำท่านไปยังขั้นตอนต่อไป หรือหากไม่ต้องการประเมินให้คลิกที่ปุ่ม Decline Review เมื่อท่านคลิกที่ปุ่ม Accept Review ระบบจะนำท่านมายังหน้า guideline ซึ่งท่านสามารถเลือกวิธีการประเมินได้ สอง แบบคือ หนึ่ง ประเมินผ่านระบบ สอง ดาวน์โหลดไฟล์แบบประเมิน เพื่อทำการประเมินและอัปโหลดอีกครั้งจากนั้นคลิกที่ปุ่ม Continue to Step เมื่อเข้าสู่หน้าดังกล่าว ท่านสามารถดาวน์โหลดไฟล์บทความ โดยการคลิกที่ชื่อบทความตามภาพจากนั้นให้ท่านทำการประเมิน โดยใส่ข้อเสนอแนะให้ครบทุกช่องและเลือกคุณภาพของบทความโดยรวม หากท่านทำการประเมินในไฟล์แบบประเมิน หรือมีข้อเสนอแนะในไฟล์บทความสามารถอัปโหลดไฟล์ดังกล่าวได้ โดยคลิกที่ปุ่มอัปโหลดไฟล์ เมื่อทำการประเมินเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านทำการคลิกที่ปุ่ม Submit Review เพื่อเป็นการส่งผลการประเมินเป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการ กรณีที่ท่านยังประเมินไม่เสร็จ และต้องการออกจากระบบให้ทำการคลิกที่ปุ่ม Save for Later เพื่อบันทึกข้อเสนอแนะ และสามารถกลับมาประเมินต่อจากเดิมในภายหลัง